สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาตอบคำถามลูกเพจนะคะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สองคำถามนะคะ คำถามที่หนึ่งจะเป็นคำถามเกี่ยวกับไวยากรณ์อีนานะคะ ในประโยคที่ว่า 팔 년이나 됐어 กับประโยคที่สองนะคะ 보라고 했어요 คำนี้หมายความว่าอะไรนะคะ ซึ่งเราจะอธิบายประโยคนี้ได้ต้องรู้จักไวยากรณ์ 으라고 하다ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันก่อนนะคะ กับคำถามที่เกี่ยวกับไวยากรณ์อีนานะคะ ซึ่งไวยากรณ์นี้โครงสร้างของเขาคือคำนามอีนานะคะ ใช้กับคำนาม ถ้าคำนามมีตัวสะกดเราใส่ e ก่อนเป็นอีนา ถ้าคำนามไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ e ก่อนเป็นนาเฉยๆ ซึ่งอีนาเนี่ยมีกันอยู่สองความหมายด้วยกันนะคะ ความหมายที่หนึ่งของอีนาก็คือหรือ ซึ่งอาจจะเป็นความหมายที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือรู้จักมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างคำนามอีนา แต่ถ้าใช้กับกริยาจะเป็นกริยากอนา หลายๆคนอาจจะคุ้นกับไวยากรณ์นี้นะ ซึ่งครูจะขออธิบายโดยเน้นที่อีนานะคะ ซึ่งใช้กับคำนาม ตัวอย่างเช่นนะคะ ครูบอกว่าอยากดื่มชาหรือกาแฟนะคะ ชาไม่มีตัวสะกดเนาะ ก็จะได้เป็นชานา 커피นะคะ 차나 커피를 마시고 싶어요นะคะ แต่ถ้าครูเปลี่ยนเป็นอยากจะดื่มน้ำหรือกาแฟนะคะ น้ำมีตัวสะกดก็จะได้เป็น 물이나 커피แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือความหมายของหรือ อีกความหมายหนึ่งของอีนานะคะ ก็คือตั้ง เป็นความหมายที่ผู้พูดต้องการแสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ มันเยอะกว่าที่เราคิดไว้หรือคาดเอาไว้ เช่นปกติครูเป็นคนกินข้าว หนึ่งจานมากสุด สองจานนะคะ แต่วันนี้ครูไปร้านหนึ่งอร่อยมากเลยกินไป สาม จาน ครูสามารถพูดได้ว่า 세 그릇이나นะคะ 밥을 세 그릇이나 먹었어요กินไปตั้ง สาม จานแน่นะคะ มากกว่าที่ครูคิดเอาไว้ แล้วถ้าสมมติคืนนี้ครูงานเยอะมากนะ เนี่ยตีสองแล้วยังทำงานไม่เสร็จแบบเนี้ยนะคะ ครูก็เลยต้องบอกว่าเนี่ยดื่มกาแฟไปตั้งห้าแก้วแล้วนะ แบบเนี้ยนะคะ ครูสามารถพูดได้ว่า 커피 다섯 잔이나 마셨어요นะคะ ดื่มกาแฟไปตั้งห้าแก้วแล้ว ซึ่งครูรู้สึกว่ามันเยอะนะคะ เยอะกว่าปกติที่ดื่มนะคะ ก็เลยสามารถใช้คำว่าอีนาแบบนี้ได้นะคะ หรือครูมีงานปาร์ตี้วันเกิดนะคะ แล้วก็โอ้เพื่อนมาเยอะมากเลย มีคนมาเป็นร้อยคนเลยอย่างเงี้ยนะคะ 백 명이나 왔어요แบบนี้เนาะนะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าตั้งหนึ่งร้อยคนแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้คำว่าตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงประโยคนี้นะคะ 팔 년이나 됐어นะคะ เวลาผ่านมาแล้วต้องแปดปีนะคะ เป็นเวลาตั้งแปดปีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตั้งเป็นการบอกนะคะ เพื่อเน้นย้ำความรู้สึกของผู้พูดว่าโอ้มันเยอะกว่าที่เราคิดหรือมันนานกว่าที่เราคิดเอาไว้นะคะ มันมากกว่าที่เราคิดไว้ คราวนี้มาดูกันนะคะ ในคำถามส่วนที่สองสำหรับไวยากรณ์ 으라고 하다นะคะ ไวยากรณ์แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นตระกูลพวก indirect speech นะคะ หมายถึงเราเอาสิ่งที่คนอื่นพูดนะคะ มาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ซึ่งสำหรับไวยากรณ์ 으라고 하다นะคะ มันเป็นการเอาสิ่งที่คนอื่นสั่งมาพูดอีกรอบหนึ่ง เช่นมีคนบอกเราว่าจงดูนะคะ เรามาบอกให้คนอื่นฟังต่อว่าเขาสั่งว่าจงดูแบบนี้นะคะ มันเป็นการเอาประโยคคำสั่งมาพูดต่อนะคะ ก็จะเหมือนประมาณว่าสั่งว่าจุดจุดจุดแบบนี้นะคะ มีคนสั่งเราเรามาพูดต่ออีกรอบหนึ่ง วิธีการใช้ไวยากรณ์นี้นะคะ ก็ตัดดาทิ้งแล้วดูว่าพยางค์สุดท้ายถ้ามีตัวสะกดเราใส่อือก่อนเนาะเป็นอือราโกฮาดา ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ใส่ราโกฮาดาได้เลยนะคะ แต่ให้ระวังดีๆนะสำหรับรีตัวสะกดนะคะ เราไม่ต้องใส่อือก่อนนะ ใส่ราโกฮาดาได้เลยนะคะ ซึ่งขวดจะไม่ได้เน้นมากในเรื่องของโครงสร้าง จะเน้นเรื่องของวิธีการใช้และมาแปลประโยคที่ลูกเพจถามมานะคะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูกันที่ 보라고 했어요 ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ ก็คือ 보다 ดูนั่นแหละนะคะ แต่มีคนสั่งเราว่า 보세요 นะคะ เป็นประโยคคำสั่งนะ จงดู กรุณาดูค่ะ เราเอามาพูดต่ออีกทีหนึ่งว่า ใครสักคนสั่งว่าจงดูแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เป็น 보라고นะคะ มันมาจาก 보다 ตัดดาทิ้ง 보라고 하다 ซึ่งเขาสั่งไปแล้วเราก็เลยต้องผันเป็นรูปอดีตเป็น 보라고 했어요 ถ้ามีคนสั่งเราว่าจงกินนะคะ เร็วๆรีบๆกินเลย เป็นประโยคคำสั่งเนาะ จาก 먹다 ตัดดาทิ้งนะคะ เราก็จะได้ 먹으라고 했어요 ถ้าเขาสั่งไปแล้วเนาะ สั่งแล้วว่าจงกินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปของประโยคคำสั่ง แต่อันนี้จะแถมให้นิดนึงนะคะ เวลาการพูดถึงราโกฮาดาเนี่ย คนมักจะสับสนบ่อย จะมีอยู่อันหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ หนึ่งก็คือ อือราโกฮาดานะ เป็นกริยาใช้รูปอือราโกฮาดา เป็นคำสั่งที่แปลว่าสั่งว่านะคะ และอีกอันนึงนะคะ เป็นคำนามอีราโกฮาดา อันนี้ก็เป็นไวยากรณ์ที่เอาสิ่งที่คนอื่นพูดมาพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือใช้จะแปลว่าเรียกว่าอะไรสักอย่างก็ได้นะคะ แต่สิ่งนั้นจะต้องเป็นคำนามนะนะคะ เรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นคำนาม วิธีการใช้คำนามมีตัวสะกดใส่ e ก่อน ถ้าคำนามไม่มีตัวสะกดเราก็ไม่ต้องใส่ e ก่อนนะคะ ก็เป็นราโกฮาดาได้เลยนะคะ เช่นครูบอกว่าอันนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่ก็จะเป็น 이것은 딸기라고 해요 นะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่าแตงโมนะคะ สมมติว่ามีตัวสะกดเนาะ ก็จะเป็น 이것은 ข้างหน้าเหมือนกันเนาะ 수박이 라고 해요 นะคะ หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินแกมมานี้ตอนที่เราเรียนเรื่องการแนะนำตัวนะคะ เช่น 저는 나차라고 해요 นะคะ ฉันเรียกว่านัชชานะคะนะก็คือเป็นการบอกชื่อนั่นแหละ หรือครูจะพูดว่า 저는 나차예요 ก็ได้นะ ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ ฉันคือ อันนี้คือ 이다 เนาะ ฉันคือนัชชา อันนี้คือไวยากรณ์ 이라고 하다 เรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะอ่ะอันนี้ก็ระวังสับสนนะคะ เวลามีคนพูดถึง 라고 하다 จะมีอยู่ สอง อันให้ถามดีๆว่า พูดถึงไวยากรณ์ 으 라고 하다 หรือพูดถึงไวยากรณ์คำนาม 이라고 하다 นะคะ ซึ่งบางทีเรียกกันสั้นๆว่า 라고 하다 เฉยๆ ก็ดูดีๆเนาะว่าพูดถึง 라고 하다 อันไหน กิริยา 으라고 하다 หรือคำนาม 이라고 하다 เพราะว่าความหมายไม่เหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นการตอบคำถาม สองคำถามที่ถามเข้ามานะคะ ระหว่างเรื่องของ 이나 เนาะที่แปลว่าหรือหรือตั้งนะคะ แล้วก็เรื่องของกิริยา 으라고 하다 ที่เป็นเรื่องของการเอาประโยคคำสั่งนะคะ มาพูดต่อให้คนอื่นฟังอีกรอบหนึ่งจะแปลประมาณว่าสั่งว่าแบบนี้ค่ะ